สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนาฬิกาแบรนด์ Rolex นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าถ้าเรา unbox ออกมาแล้วตัวนาฬิกาในกล่องจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเริ่มแรกนะครับ โดยตัวทั่วไปนะครับ เวลาเราซื้อนาฬิกาแบรนด์นี้มาเราจะมีกล่องนอกนะครับ แล้วก็กล่องในแบบนี้หนึ่งชั้นนะครับ ถ้าเราเปิดกล่องข้างนอกจะเป็นการสไลด์ออกมาแบบนี้นะครับ ในของรุ่นของตัว Rolex ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะเจอตัวกล่องที่มีรูปมงกุฎอยู่ด้านหน้านะครับ แบบนี้ แล้วเราก็มีจะเปิดขึ้นมาเราจะเจอกล่องสีเขียวครับ ซึ่งเป็นกล่องที่เป็นเอกลักษณ์ของทางของ Rolex เขานะครับ ตัวกล่องตรงนี้ก็จะมีคำว่า Rolex เหมือนกัน เป็นรูปมงกุฎด้วย ต่อมาครับเข้ามาดูตัวเรือนกันเลยครับ ตัวกล่องสีเขียวนะครับ ก็เป็นกล่อง เป็นกล่องแบบแข็งนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นลายเหมือนลายผ้านะครับ แต่เป็นวัสดุแข็งนะครับบนนี้ แล้วข้างในตรงนี้ก็จะมีตัวมงกุฎด้วย กล่องรอบตัวกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ของทาง Rolex ตัวนี้จะเป็นตัว Rolex Submariner นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ปกติแล้วเขาจะมีเหรียญเขียวมาให้ด้วยนะครับ ในช่วงของปีใหม่ๆ จะเป็นเหรียญที่รับประกัน ห้า ปีนะครับของทาง Rolex แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางคู่มือนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดที่มีเขาเรียกว่าเลขของตัวเครื่องที่สกรีนอยู่ด้านบนตรงแถวนี้นะครับ ผมขอปิดไว้ก่อน แล้วก็จะมีตัวข้างหลัง ข้างหลังนะครับ ที่ซื้อมาจากไหนแล้วก็มีปีลงไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ทุกคนควรจะมีเวลาซื้อมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ ต้องมีจะได้รู้ที่มาที่ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบใบตรวจนะครับ หลังซื้อขาย เรือนนี้นะครับ เป็นเรือนมือสองนะครับ ที่ผมได้ซื้อมาใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันเลยครับ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Rolex ของทางรุ่นซีรีส์ที่เป็น Submariner Date นะครับ ตัวนี้ที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของตัวเรือนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวเรือนนะครับ ตัวขอบ bezel เขาจะมีขอบเป็นเซรามิกนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีตัววันที่มาให้ ซึ่งถ้าเราดูวันที่เนี่ย ถ้าเป็นเรือนของแท้นะครับ ก็จะค่อนข้างเห็นชัดเจน เป็นหนึ่งจุดนะครับ ที่เขาจะบอกกันว่าให้ดูตรงนี้ด้วย แล้วก็มีตรงมง มีจันตรงนี้นะครับ จะมีตัวมงกุฎให้ให้เราดูด้วย เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆให้ให้ดูเขาจะมีเลเซอร์มงกุฎไว้บริเวณนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ฮะ เพราะว่า มุมกล้องนะครับ ก็ตัวเรือน ตัวเรือนก็จะมีตัวขอบ bezel ที่เป็นเซรามิกนะครับ สีดำ เงา เป็นเซรามิกก็จะดีต่อการทนทานในเรื่องของรอยขีดข่วนนะครับ จะไม่ไม่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนง่าย ตัวขอบ bezel เขาก็จะหมุนได้ เขาจะมีเสียงประมาณนี้ฮะ เวลา จะได้ feeling ที่แน่นๆนะครับ หมุนได้ทางเดียวนะครับ จะเป็นการหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ไม่สามารถหมุนย้อนกลับได้นะครับ มันก็จะมีแบบความถี่ที่สูงมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปมงกุฎนะครับ ตัวเรือนตัวนี้ก็ยังมีสติกเกอร์ติดอยู่หลายจุด แล้วก็ตัวผิวของตัว เรือนนะครับ เวลา เดิมๆเขาก็จะมีผิวประมาณนี้ บริเวณ buckle เขาก็จะมีตัวมงกุฎมาให้เหมือนกัน เป็นการล็อกสองชั้นนะครับ จะมีการปลดล็อกแรก แล้วก็ ล็อกที่สองแบบนี้ สายของตัว Rolex เขามีข้อดีตรงที่ว่า ตัวบริเวณ สายตรงนี้ครับ เขาสามารถที่จะ ปรับความถี่ของ การเข้าข้อมือได้ โดยเวลาที่เราจะใช้ปรับเราก็แค่งัดลงมาอย่างนี้ แล้วเราก็เลื่อน เขาจะสามารถเลื่อนได้นะครับว่าเราจะเอาขั้นไหน ซึ่งปรับได้ค่อนข้างถี่มากถ้าเราดูจากฟันตรงนี้ฮะ ก็ทำให้เราสามารถตัดสายแล้วเราก็ใส่โดยที่เราปรับเข้าปรับออกได้ค่อนข้างดีเลยว่า เราถนัด ประมาณไหนอยากให้แน่นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันต่อ ตัวเรือนพรายน้ำตัวนี้ของเขาจะเป็นออกสีฟ้าๆนะครับ ตัวเข็มเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็งานก็ พรีเมียมมากสำหรับทาง แบรนด์ Rolex นะครับ คือรูปลักษณ์หน้าตาแบบนี้เขาก็มีมาค่อนข้างยาวนานแล้วเหมือนกันใน นาฬิกาแบรนด์ของ Rolex ที่เป็นตระกูลสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับ อยู่ที่ สามร้อย เมตรนะครับ อันนี้ก็ลองดูไว้ครับว่า หน้าตาความสวยงามประมาณนี้ ขอบเขาก็จะมีการเล่นแสงเล่นเงานะครับ ก็สวยงาม เดี๋ยวผมขึ้นข้อมือให้ดูครับ เวลาอยู่บนข้อมือก็จะออกลักษณะประมาณนี้ ตัว buckle เขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่ นาฬิกาตัวนี้ขนาด สี่สิบ มิลนะครับ ก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงถ้าข้อมืออยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า หกจุดสาม นะครับ ก็จะได้ลักษณะออกมาประมาณนี้ เวลาอยู่บนข้อมือ อันนี้เป็นคลิปรีวิวเบื้องต้นนะครับสำหรับตัวนาฬิกา Rolex ที่ทางผมได้นำมารีวิวก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ